เตรียมขึ้นตู้แล้วนะฮะ ตู้เก่ากับตู้ใหม่นะครับ เราเห็นได้นะครับว่า คนทำอาชีพช่างแอร์เปิดร้านทำแอร์นะฮะ ก็สั่งอะไหล่แอร์มาเนี่ย อะไหล่แอร์ก็จะเสีย ภาษีสรรพสามิตนะฮะ ฉะนั้นเราทำแอร์กันทุกวัน นะฮะเราก็มีส่วนช่วยในการ จ่ายภาษีให้กับประเทศนะครับ จ่ายภาษีให้ประเทศ วันนี้อะไหล่หลายรายการที่นำเข้าอย่างถูกต้อง นะแล้วก็ผลิตอย่างถูกต้อง ก็ มีส่วนช่วยในการเสียภาษีเพื่อร่วมพัฒนาประเทศ นะครับ ถ้าเราเลือกสั่งอะไหล่จาก ออนไลน์นะฮะสั่งอะไหล่นำเข้าจากเมืองนอกมาเอง นะฮะ อาจไม่ได้รับการเสียภาษี นะครับ ก็เป็นการรั่วไหลของเงินนะครับ ฉะนั้นวันนี้เรา อยากแนะนำนะครับว่าให้ช่างเป็นคนดูแลให้ ทั้งอะไหล่ทั้งบริการจะดีที่สุดครับ มีเงื่อนไขการรับประกันที่ชัดเจน มีร้านที่ชัดเจน นะครับ จดทะเบียนการค้าทุกร้าน ก็ฝากทุกท่านด้วยครับ อันนี้ตู้หลังของแคปติว่า โอเคครับ